สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็จัดข้อเหวี่ยงให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นข้อสร้างนะครับ ยอดฮิตเลยใส่หกเจ็ดชักเดิมกันนะครับ วิ่งกันร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ จี พี เอส เลยนะครับ สเต็ปหลังหนนนะครับผมทำง่ายๆนะครับ สเต็ปนี้ ก็เป็นข้อสร้างนะครับผมใช้ คลัตช์เท้าก็ได้คลัตช์มือก็ได้ครับ ก็ใช้ดีเหนียวครับผม ลูกค้าสายดันโลสั่งประจำทุกวันนะครับ เอามาแนะนำ เอฟ ซี ก่อนครับผมเผื่อใครตามหาอยู่ครับว่าเอ๊ะข้อสร้างเนี่ยเหนียวเหนียวหาที่ไหนครับ แล้วก็สั่งถ่วงไปเลยนะครับผม ตัวนี้ใช้ก้านเดิมนะครับ มีลูกปืนซ้ายขวาให้ครับก้านเดิมรองรับรอบได้สูงครับแต่เปิดแค่หมื่นพันก็พอครับ แนะนำครับกันระเบิดครับ ตอนนี้เราก็ วงเก็บความเรียบนะครับผมด้านในนะครับผม เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับเนี่ยครับ ก็ ชักเดิมนะครับ ตัวนี้ทำง่ายครับหกหกเจ็ดชักเดิมใส่กับฝายี่ห้ายี่สองยี่สี่ยี่สิบเอ็ดได้เลยนะครับ หกหกเจ็ดชักเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นข้อสร้างมีแขนมีเฟืองให้ครบเลยนะครับผมมีริมให้ด้วยนะครับนี่ครับ สั่งทำกันได้นะครับผม ตัว สองพันสี่ร้อย รวมส่งนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับผม อันนี้เราก็ถ่วง อัดให้เหมือนเดิมเลยไปถึงก็ยกใส่ได้เลยนะครับ ชักเดิมนะครับ ประกอบง่ายๆเลยนะครับถ่วงให้นะครับ จุดตกพิเศษเลยนะครับผม ก็ ลูกค้าสั่งกันดีครับผม ข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ เหนียวด้วยครับ บางคนก็ไปใช้คลัตช์เท้า ออกทริปบางคนก็ใส่คลัตช์มือนะครับผม ก้านก็จะหนากว่าก้านเดิมนะครับผมเพราะว่าเป็นก้านนอกครับ เป็นข้อสร้างครับ สั่งมาจากนอกครับ ลูกปืนก็เบอร์เดียวกันกับข้อตัวเก่าครับ เฟืองก็ขนาดเท่ากันครับผม นี่ครับ กึ่งไล่ให้หมดเลยนะครับ เสมอเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ครับ นะครับ อ่า ตะกั่วหลุดมีรับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผม วิ่งตะกั่วหลุดถอดส่งมาเคลมได้ฟรีครับผม แต่ที่ถ่วงไปยังไม่มีหลุดเลยครับ ใช้ตะกั่วหลอมอย่างดีครับผม ก็ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราอัด ก้านใส่ลูกปืนให้นะครับ สั่งทำได้วันเดียวเสร็จพร้อมส่งเลยนะครับผม ตอนนี้ข้อเหวี่ยงก็ สั่งกันไปหลายลังแล้ว แต่ยังมีสต็อกอยู่ครับผมเป็นสิบลังนะครับผมสั่งได้ครับสนใจทักเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวสินเพชรบุรีเลยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ